OMG ศรีริต้าควงกรไปงานเต่งแต่ชาวเน็ตหลุดทักสิ่งนี้กลางไอจี เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ควงกันออกงานสังคมให้เห็นอยู่บ่อยๆสำหรับศรีริต้ากับกรณรงค์เดช อย่างล่าสุดเมื่อวันที่วันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมากรริต้าได้ควงกันไปงานวิวาห์ของก้อง กรุณกับปรางอภินรางานนี้แน่นอนว่าทั้งกรริต้าสวยหล่อจัดเต็มสุดๆ ริต้าสวมใส่ชุดราตรีสุดเรียบหรูชมพูหวานส่วนกรสวมใส่สูทสีสุภาพและผูกเนคไทสีชมพู ซึ่งเป็นสีเดียวกับชุดของภรรยาโดยโพสต์นี้ศรีริต้าโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า Congratulations to the very beautiful couple at ทีอปินารา at คองกรุณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอปิมหากรุณหลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างต่างมีเฟ้นเฟ้นเข้ามาคอมเมนต์ทักด้วยว่า ศรีริต้ามีน้องแล้วหรือเปล่า